ขอเสียงดังๆให้พวกเราแปดคนอีกทีแล้วกันนะครับ
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดมากครับ
งั้นแนะนำตัวกันหน่อยไหมแนะนำตัวกันหน่อย
ต้องแนะนำตัวนะครับ
ริมสุดนี่ชื่ออะไรคะริมสุดนี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไว้ทีหลังไว้ทีหลัง
เอาไว้ เอาไว้
ไว้ทีหลัง
ไว้ทีหลัง
เริ่มจากทางนู้นเริ่มจากทางนู้นเริ่มจากทางนู้น
อ่ะฝั่งนี้ก่อนคนแรกค่ะ
สวัสดีครับ ผมโสโสรสอโซล่าสกุลครับ
ไม่ใช่
ตลอดตลอดปุ๊บตลอด
ดีดีชื่นขายของนะเนี่ย
ฟุ๊กครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ นัทค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำตาลค่ะ
สวัสดีครับโสครับ
สวัสดีค่ะ กิ่งค่ะ รักทุกคนค่ะ รักทุกคน อ่าสวัสดีค่ะ แกรนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับดิวครับ
หมดแล้วครับเดอะสตาร์เรามีแค่เจ็ดคนนะฮะตอนนี้นะฮะ
ใช่ครับพี่
โอเคค่ะ